หยุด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 โอ้ยยางข่อยบ่ โอ้ยหามึงเอ้ย
โอ้ย โอ้ย คือฮ้อนแท้ โอ้ย ห่วย มันคือยังน้อยละบัดนี้ โอ้ย โอ้ย เบิดแล้ว อ้า โอ้ย จะได้น้อบัดนี้น้อ โอ้ย เงินก็บ่มีบาทนี่ เอาจั่งใดดีวะ ไปต่อบ่ได้เดะนี่ เมียอยู่หน้าเรือนแล้ววะ ไปหาจกขี้ยางก่อนนะ จักครึ่งกระสอบจักกระสอบหนึ่งพอได้แก้ได้ถอนอีกต่อยามค่ำนี่ ตามบ่ทันค่ำ คือสิบ่มีไผรู้ดอกเว้ย บ่มีไผรู้ดอก คือสิบ่มีไผเห็นดอก
วันที่สิบห้าแล้วบ่นี่ โอ้ย ตายตายตายบัดนี้เขาทักมาทวงค่าเลขแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อ ค่าไฟก็มาค่าเลขก็มา โอ้ย ผัวไปไสน้อบัดนี้เอิ้นผัวก่อนโอ้ย พาผัวไปจกยางก็พอได้ใช้ค่าเลขกับค่าไฟ ไปไสน้อผัวกูบัดนี้ เอ้า ไปไสล่ะ ห่วย ไปไสล่ะคนก็เห็นแต่ขวดเหล้ากับแก้วโปงอยู่นี่ โอ้ยจะแม่นน้อจักสิไปไสก็บ่บอกคนเว้ย คนน่ะสิพาไปจกยางใส่ค่าเลขอยู่ โอ้ยบ่ได้ดังใจแฮงผัวสิไปผู้เดียวนะบาดนี้ ผัวก็จะแม่นบ่ได้เรื่องเลยนะไปทางไหน โอ้ยเว้ย แค่แต่ฝ่าเขาสิมาเอาค่าเลขก็ได้จะแม่น ไสล่ะมาจกจกยางข่อยบัดนี้ เอ้า ว่ามันโจรมาลักยางข่อยแล้วบ่บัดนี้ กระโปรงได้ก็แต่บ่มีเอ้า เฮ้ย ผู้ใดคือบ่สั่งให้ลักมาลักยางข่อยบัดนี้เอ้า กระโปรงได้ก็แต่บ่มีบัดนี้ ไม่ เดี๋ยวจะเป็นแนวนี้บานนี้ ทำไมข่อยสิได้ไปแจ้งความละบ่บานนี้โจรลักยางข่อย มันไม่จกของข่อยเบิดละบ่ ตายเด้อบัดนี้กู กูสิมีค่าเงินค่าค่าเลขเขาเนาะบัดนี้เนาะ เฮ้ย โอ้ตาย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  ตายตายตาย โอ้ มันสิว่าโจรลักก็คือจังกระโปงทางหันก็คือจังยางยั่งอยู่ ผู้ใดล่ะนะไปเฮ็ดอีหยังงงงงงงอยู่หั่น ห่วยบ่แม่นขี้โจรซะละบ่ล่ะหึ ห่วยแม่นขี้โจรละบ่แม่นผู้ใดล่ะน่ะ หยุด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 โอ้ยางไปบ่ โอ้ยอ้าวมึงเอ้ย คนเหรอว่าแม่นโจรมาลักขี้ยาง เป็นจะมาจกยางเป็นจะมาบอกคน
โอ้ สิบอกจะได้กันงวดหาแนวแก่แนวแก่เบิดเนาะ
โอ้ยแนวสุดส่วนนี่เนาะ ดีแต่แท้ดอก ผู้เรื่องเลยนำหาอ้อมเพื่อนอ้อมซ่านแล้วสิพามาจกยางไปใส่คาเหล็กก็ ไปใส่คาไฟนี่แล้วมันลักจกยางมากินเหล้าว่าสั่น
โอ้ยเนาะ
มันสูนผัวแท้เนาะ
ก็แนวแก่มันเบิดเนาะเฮ็ดจังได๋ก็มาหาต่อที่สอบหนึงบ่ได้บ่จักหน่อยบ่ได้ฮอดยามแลง
สองหัวขาวสวยจักบาท โอ้แต่จะหูมาลักจกยางคน
โอ้ยก็ให้แก่ในโถเว้ยยามใดก็ มีแต่เอาไปใส่ตะคาเหล็กผัวจกเมื่อยสิผัวแก่แน่ก็บ่
แก้ก็จะให้แก้ละให้บอกเมียเนี่ยบ่แม่นสิมาลักจกแนวนี้
โอ้
โอ้ โอ้เอาจักบาทอีกจักเอาจักบาทซะมา เฮ้ยแล้วว่ามันโจรมาลักจกยางตกใจเบิด แท้ละบักขี้เหล่านี่ตัวนี้มันลักจกยางคน
โอ้ยเนาะ
โอ้
เจ้าก็อย่าหาเลยโถให้ข่อยจัก
แล้วมันสมควรให้หายบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
จักขวดน้อยซื่อๆดอกไปให้พ่อใหญ่ปู่นี่จักหน่อยนี่ ให้ยายน้ำนี่จักหน่อย
โอ้ย ไปจกให้มันแล้วจกมันเบิดเอาไปให้ข่อยเด้อข่อยจะไปใส่ค่าเหล็กเขา
โอ้ย แผลได้อีก โอ้ย เลยบ่ได้พอขวดดอกกูดอกว่ายึดเบิดแท้ละบาดนี้ โอ้ย เบื่อที่สุดเลย